ไม่วิ่งเพียง 1,200 วารันตีเหลือเต็มระบบมาปั๊บรีวิวปุ๊บไม่มีรอยไขไม่มีรอยขยับขาด้านล่างไม่มีหักไม่มีงอไม่มีคดหนังแบบเนี่ยหนังแบบตึงเป๊ะเลยนะข้างนอกแดงยังไงข้างในก็แดงแบบนั้นพวงมาลัยแบบใหม่มากไม่รู้จะหาที่ติอะไรเลยดอกเบี้ยตั้มให้ถูกที่สุดด้วยแค่เรียกเพลงก็มาแล้วว่ะ
ใช่ โอเคค่ะ
นี่ไม่ติดขับรถที่ผมเต้นโชว์เลยนะ ดูติดขับรถอยู่
เลขน้อยๆอันนี้แล้วก็รถสวยอารมณ์ดีมาจากไหนวันนี้
TOYOTA CAMRY 2.5 PREMIUM คันนี้นะครับปี
พรีเมียม
2023 นะครับป้ายแดงขายอยู่
ค่ะ
1,599,000 บาท
อ่ะเดี๋ยวแล้วคันนี้เหมือนป้ายแดงเลยนะ
ไม่วิ่งเพียง
โอ้โห
1,200 กิโลเมตร
พันกับ200หลักพันนะคะ
โอ้โห
อันนี้ของแท้ดั้งเดิมเลยนะ
และ วารันตีเหลือเต็มระบบ
ใครที่สนใจรุ่นเบนซินอยู่นะมาหาตัวนี้ได้เลยโฉมนี้เป็น
ครับผม
Minor Change นะ TNGA Platform ด้านหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์เลนแบบ LED ค่ะ แล้วก็ Daylight 3 ขั้นบันไดรวมถึงไฟตัดหมอกกระจังหน้าสวยหรูหรามากโลโก้
ครับ
Toyota เนี่ยจะมีเรดาร์อยู่นะคะทำงานควบคู่กับ Dynamic Radar Cruise Control นั่นเองไปดูต่อ
คันนี้เป็นรถ test drive นะครับผมนะวิ่งน้อยมากขนาดนี้เครื่องร้อนนะกลิ่นใหม่ออกกลิ่นใหม่ยังเข้าเลยอะ
ครับผม <laughs> ทำไมคะอ๋อกลิ่นนะกลิ่นใหม่
ดูฮะ เนี่ยใสๆเลยดูเลยครับสติ๊กเกอร์ยังไม่มีขยับเลยนะนี่ผมแค่ล้างภายนอกยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะมาปั๊บรีวิวปุ๊บอย่างที่เห็นเลยมาปุ๊บเนี่ยนี่เห็นไหมไม่มีรอยไขไม่มีรอยขยับขาด้านล่างไม่มีหักไม่มีงอไม่มีคดกำลังเครื่องไม่ต้องกลัวว่าจะอืดนะครับ
ค่ะ
2.5 รับรองว่าแรงม้าดีมากมีรอยแค่ตรงนี้อย่างเดียว
แน่นอน ใช่ไหนคะ ไหนคะโอ้โห
ที่เหลือที่เดิมหมดเลย
แน่นอน
นะ
ด้านล่างนิดหน่อยมัน
แต่นี้มาปั๊บให้เห็นเลยนะครับว่าตั้มรีวิวแบบนี้แต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวตั้มเก็บรายละเอียดให้อยู่แล้วมาพร้อมแม็ก18นะครับยางปี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
2023 ตรงปีเลยครับ
เป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะแล้วก็ลดการเกาะตัวของหยดน้ำด้วยนะลดระดับลงเวลาถอยหลังได้ด้วยเข้าเกียร์ถอยหลังแล้วก็มีสัญลักษณ์นะคะ
ครับ มา
Blind Spot Monitoring ให้อยู่ด้วยอ้าว
ครับต้องบอกว่าเดิมมากแบบ
ใช่เดี๋ยวพี่ตั้มเปิด
เดิมๆสวยๆ
ใช่ค่ะ
โอ้นี่แบบสีเงาแวบเลยเม็ดอาร์ตอยู่เลยหนังแบบเนี่ยหนังแบบตึงเป๊ะเลยนะเบาะเห็นไหมเนี่ยแน่นมากวิ่งแค่ 1,200 โลดูดิไม่ได้ใช้งานเลยนะครับขับแค่ test drive เดียวสวยงามนอกแดงไงข้างในก็แดงแบบนั้นนะครับผมสติ๊กเกอร์ยังไม่แกะเลยหน้าหลังยังไม่แกะเลยเดี๋ยวนี้ยังไม่ต้องเดี๋ยวกล้องดูนะหนังเบาะตึงๆเลยอะมองเข้าไปนี่คือใหม่กริบเลยนะดูนะโหแน่นปึ๊กเลยอะข้างนอกแดงยังไงข้างในก็แดงแบบนั้นนะครับนะ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ รถดูโปร่งดูโล่งนั่งสบายเนาะหลังคา
ครับ ครับ ด้านข้างก็ดึงได้ปกติชอบตรงนี้
อ่ะ
มันใหม่ไปหมดเลย
ใช่ค่ะแอร์ตอนหลังมีค่ะไปกันต่อเลยนะไปแบบไวๆเรียกว่าคันนี้มาไวไปไวแน่นอน
ไปกันต่อ โอเคด้านท้ายเซ็นเซอร์4จุด
ด้านท้ายเป็น ค่ะแล้วก็
ท่อเป็นท่อคู่นะครับ
ท่อออกคู่จริงด้วยนะคะใช้ได้จริงออกแนวสปอร์ตอยู่แล้วไฟท้ายแบบ
ครับผม
LED ค่ะพี่ตั้มเส้นสายเขาสวยงามมาก
เช่นเดิมครับเอกลักษณ์ก็เปิดก็ออกไปได้เลยสวยงามดูดิสองฝั่งเหมือนกันนะครับผมใส่กล้องมองเห็นไหมดูสีด้านในเห็นไหมสวยงามไม่มีรอยเจาะไม่รอยติดแก๊สนะครับ
อ่ะ นี่ โอ้ยอุปกรณ์ไม่เคยใช้ค่ะ
อุปกรณ์ยางอะไรไม่เคยผ่านลงสนามเลยใครได้ไปเหมือนน้องๆป้ายแดงเลยสติ๊กเกอร์ยังไม่แกะเลยเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
สีเสือตรงตัวล้วนเลยนะเดี๋ยวตั้มจะมาลองขับดูว่า Camry 2.5 Premium คันนี้
ใช่
ขับสนุกแค่ไหน ไม่ต้องใช้น้ำหอมไม่ต้องใช้อะไรเลยนะ
เหมือนเราเพิ่งขับรถออกมาจากโชว์รูม
ถูกถุงถึงแบบโอ้โหดูเลยพวงมาลัยแบบใหม่มากไม่รู้จะหาที่ติอะไรเลยไมล์วิ่ง
พี่
1,200 กิโลเองมี
ใช่ค่ะ
multifunction ซ้ายขวาสองฝั่งเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ มาพร้อมกับ Paddle Shift นะคะหน้าจอเรือนไมล์เนี่ยเป็น
ถูกต้อง
TFT ขนาด 7 นิ้วแบบสีเลย ตัวหน้าจอทัชสกรีนตรงกลางเนี่ยขนาด 8 นิ้ว
Apple CarPlay มีหมด
ใช่ค่ะ มีมาให้ครบแล้วก็มี T-Connect Telematics อยู่แล้วด้วย มีหลังคา moonroof มาให้ตรงกลางคอนโซลก็จะมีโหมด
ครับ
Eco Normal Sport วันนี้เร่งไปที่โหมด Sport เครื่องยนต์ 2.5 ค่ะ พี่ตั้มคะเบาค่ะอีกแล้วค่ะเบา
โอ้โห มันมาก
แอร์ได้เป็น Dual นะคะ2โซนแล้วก็มีแอร์ตอนหลังให้เพิ่มเติม
ครับ
ตัวชาร์จไฟโทรศัพท์นะคะ เป็น Wireless Charge
เครื่องเสียงเป็นไงครับผม
เครื่องเสียงเหรอคะ ก็ชัดเจนเปิดไหมคะ ลอง test หน่อยไหม
ลอง ไง
นิดนึงดีดมาไม่มาค่ะ
ไม่มาเหรอคะ
ต้องเชื่อมต่อบลูทูธค่ะ
อ๋อมันมายังไงคะ
ฝากตากล้องเชื่อมต่อให้หน่อยค่ะ <laughs> พี่ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
แค่เรียกเพลงก็มาแล้วอะ
โอเคค่ะ
โอ้โหเป็นไง
ช่วงนี้
คือขับไปนี่หายห่วง
ใช่ค่ะ
นะ
ขับรถคันนี้บันเทิงแน่นอนมีความสุขนะคะ
มา
กับรถใหม่ๆอย่างนี้นะคะ
นี่ถ้าไม่ติดขับรถที่ผมเต้นโชว์เลยนะ ดีติดขับรถอยู่
เลขไม่น้อยอันนี้แล้วก็รถสวยอารมณ์ดีมาจากไหนวันนี้
<laughs>
มีเรื่องของกล้องขณะถอยจอด
รวมถึงม่านไฟฟ้าเรากดจากตรงนี้ก็ได้
มาไฟฟ้าต้องกดจากหน้าจอนะคะคันนี้จะไม่มีอยู่ให้ตรงกลางคอนโซล
ครับผม มีช่วยเตือนมีอย่างที่บอกครับเนี่ยเราตั้งจากหน้าจอได้เลย
ใช่เบาะ smooth leather นะคะเป็นได้แบบหนังแบบนุ่มๆให้แล้ว ปรับไฟฟ้า8ทิศทางกับคู่หน้าเลยนะ
บอกอย่างนี้ดีกว่าคันนี้ สวยมากตั้ม confirm เลย
ใช่ค่ะ
รถสวยจริงๆรถวิ่งน้อยๆแบบนี้นะครับดอกเบี้ยตั้มให้ถูกที่สุดด้วย
โอเค ใช่
TOYOTA CAMRY 2.5 Premium คันนี้นะครับปี
พรีเมียม
2023 ไมล์วิ่งเพียง 1,200 กิโลเองนะครับป้ายแดงขายอยู่ 1,599,000 บาทวันนี้วิสารออโต้คาร์นะครับจัดให้ไปเลยครับ 1,229,000 บาทประหยัดไปเยอะมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญผ่อนเพียง
หายไปแล้วนะประหยัดแล้ว
20,000 กลางๆจัดได้ทุกอาชีพนะฟังดีๆนะครับลูกค้าท่านใดนะครับจะมีบัตร AEON Easy Buy Visa Master ผ่อนบ้านผ่อนรถเกิน 12 รอบบิลนะครับทุกอาชีพเลยนะสามารถมาเช็คสิทธิ์กับตั้มได้นะครับถ้าได้สิทธิ์ท่านขับรถกลับบ้านทันทีโดยไม่ต้องยื่นเอกสารใดๆทั้งสิ้นใช้เพียงบัตรประชาชน1ใบใครเกิดเดือนนี้เวลาโทรมาหรือว่ามีทีมงานถามนะครับเกิดเดือนไหนบอกด้วยนะท่านจะได้แคมเปญโปรเดือนเกิดไปให้อีกนะครั่บ
ค่ะ ใช ดูรถทุกคันของเราได้ที่ www.wisanautocar.com นะคะ แล้วก็โทรหาเราได้ที่เบอร์ 0811331221 หรือโทรหาพี่ตั้มได้นะคะ
หรือโทรหาตั้มนะครับ 0911202384
ใช่ค่ะ